แต่ใช้ว่ามีชุดเขามีชุดให้มันมีชุดดิ
เขาจะพาผู้ป่วยไป เราก็จึงเชิญตัว พอเขาเดินเข้าไปในห้องก็ ยืน ตรงนี้
การสัมผัสแต่จริงๆตรงนี้โซนปลอดภัยอยู่แล้วนะ
เข้าไปในกลุ่มของ สอบสวนพิเศษ อยู่ในกลุ่มที่ผมเชิญเข้ากลุ่ม ครับเราเข้าไปในกลุ่ม
เข้าแล้วเนาะเข้าแล้ว
รวมยังเข้า
แล้วที่ไงต่อ
ก็เราก็คอน เขาก็เข้ากลุ่มครับ
เขาเข้าหรือยัง
ยังเขายังไม่รวมยังไม่เข้า
ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวต่อไปผม จะอ่าน เดี๋ยวผมอ่านหมายจับให้เราฟังนะหมายจับจังหวัดบุรีรัมย์
บันทึก
อนุชาจันดู ใช่ไหมครับใช่นายแป๊บไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่นายแป๊บเนาะชื่อ
ไหม เราก็เลยตอบว่าไม่รู้เรื่องรู้แต่ว่าได้ ให้เอามาให้แต่ไม่รู้เรื่องด้วยว่า เรารู้แต่ว่าเป็นยาสูบแต่ไม่รู้ว่าเป็นยาบ้าเนาะข้างในอ่ะป้าแต่ที่เราหลอกให้แกเอามาส่งเนี่ยใช่ไหมถูกต้องไหม
มีคนเนี่ยไปส่งให้ผมเข้าใจนี่ผมบอกไปครับเมื่อนั้นแม่
โอเคครับแต่เอกสารตัวเนี้ยก็ผมจะหมายเหตุว่าเราไม่สามารถลงลายมือชื่อได้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาเซ็นชื่อวันหลัง ทีนี้ เดี๋ยวผมให้เราถาม เดี๋ยวผู้กองสุชาติเขาจะถามรายละเอียดของเรานะ
วันนี้ 28 ตุลาคม 2564 เวลา 10.0 น.เจ้าที่ตำรวจ
โอเค ทีนี้เราก็เลยตอบว่าใช่ คราวนี้นางวันธนาที่เป็นป้าเราญาติกันใช่ไหมฮะ เขาถามเราเนาะมันเอามาให้กี่เม็ดถูกไหม เราก็ตอบไปว่าสั่งไป300 บาทจำนวน10 เม็ดถูกไหมครับโอเค เราฟังเนี่ยไม่เป็นหลักฐานนะเอาไว้เราหายเสร็จแล้วก็ค่อยมาลงในชื่อภายหลัง
การใช้กลอุบายเนาะ ให้มา ส่งยาบ้า ให้ไปรับยาบ้าจากนายแป๊บเนาะ แล้วก็เอามาส่งให้ที่ โรงพยาบาลสตึกครับผม ครับถูกไหมครับนี่ครับในป้าแต่เนาะที่หลอกแกโดยการใช้กลอุบายเนาะ ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ เซ็นเมื่อที่ หายแล้วนะครับเนาะเซ็นภายหลังนะครับ ครับผม กับบันทึกถ้อยคำขออนุญาตบันทึกถ้อยคำนะครับ วันนี้ข้าพเอกสุชาติคำอ่านรสปแค่โดยบรรณาการสพสตึกนะครับได้รับคำสั่งจากพันตำรวจโทนิพนธ์ศรีทาเลิศนะครับ ให้บันทึกถ้อยคำนายชาบุญจันทร์อายุ41ปีอยู่บ้านเลขที่68หมู่2ตำบลสตึกอำเภอจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งป่วยเป็นโรคโควิด อยู่ที่โรงพยาบาลสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งนายอนุชาบุญจันทร์ได้ถ้อยคำต่อร้อยสุชาติคำอ่านดังต่อไปนี้นะครับ ผมนายอนุชาบุญจันทร์ อายุ41ปีอยู่บ้านเลขที่68/2ตำบลสตึกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ขอรับสารภาพว่า ได้สั่งซื้อยาบ้าทางโทรศัพท์ จากนายแป๊บ ที่เอารูปให้ดูแล้วเนาะ ชื่อนายสุวรรณโขมหน้าชื่อจริงอะเนาะ จะจำนวนกี่เม็ดครับ จำนวน10 เม็ดราคา 300 บาทนะครับ ครับ
โอ้ยนางสดกันเลย
ใหม่ใช่ไหมใหม่ใช่ไหมใหม่ครับ ลงไปทั้งหมด
เออ
ชื่อ
ได้ครับ
จ้าขอบคุณนะคะค่ะ
นั่งเฉย
ส่วนเราคุยกันก่อน
ต้องทนายความไปวันนี้ฝากขังก็เดี๋ยวส่งเรื่องประกันสู้คดีไป ส่วนปฏิเสธก็ปฏิเสธไปนะโอเค
เดี๋ยวเด้อขอบคุณเด้อเดี๋ยวขอเด้อครับเด้อ
งานแล้วงานแล้วยังจะ
มียา8 เม็ดเนาะ8 เม็ดแล้วก็เรา
เอาดอกไม้
ถูกจับตามหมายจับใช่ไหมเมื่อวานทีนี้เราก็ ยา8 เม็ดนี่มีไว้เพื่อจำหน่ายแล้วก็พยายามจำหน่าย
รับสารภาพไหม
รับไหมปฏิเสธนะปฏิเสธก็ ต่อสู้คดีในชั้นศาลนะ ก็ตั้งทนายความไปว่า
เดี๋ยวเขาปฏิเสธ
ปฏิเสธ
เอ๊ะ
โอเค
เดี๋ยวเป็นยังคือปฏิเสธ
ก็
มันทำไมของผมครับ
ฮะ
มันทำไมของผม
ผู้ใดเป็นคนเอาแขวนไว้
บ่รู้เลยครับ
เอ๊ะ
บ่รู้
เอ๊ะ
ผมบ่รู้ครับ
บ่รู้
ครับบ่รู้
อืม
อันนี้เข้าใจเนาะ
ครับ
เราก็เดี๋ยวมีทนาย